ใครมาหากำนันช้างแต่เช้าคะ
พ่อกำนัน พวกเรากลับมาแล้วค่ะ
พี่คุณ ระวังกำนันเสือให้ดีๆนะ ขืนอาละวาดขึ้นมาเนี่ยเป็นเรื่องแน่
กำนันช้างคงตายแน่ๆ
พี่กำนัน
พี่มนต์พี่เหนือ
ไม่นึกเลยอ่ะว่าจะเจอพวกพี่ที่บ้านพ่อกำนันอ่ะ
พระรินลดาเป็นลูกสาวกำนันช้างอย่างที่บอกพี่จริงๆด้วย
ก็ใช่นะสิคะ
นี่มันอะไรวะเนี่ย
แล้วไปรู้จักพวกกำนันเสือตั้งแต่เมื่อไหร่ลูก
นั่นสิ เพิ่งจะมาถึงเมื่อวาน ไปรู้จักกันตอนไหน
ค่ะคุณแม่ จะมารับเหรอคะ
ฮัลโหลค่ะคุณแม่ มารับพี่ลินกับลาดาหน่อยนะคะ เดี๋ยวหนูเนี่ยส่ง location ไปให้ งั้น เดี๋ยวเรารอคุณแม่อยู่ตรงนี้แหละพี่ลิน
น้องสาวจ๊ะ สวยๆแบบเนี้ยไม่น่าจะรอดพ้นสายตาพี่แสบไปได้นะเนี่ย
ใช่พี่แสนว่าน้องสาวมาจากที่อื่นใช่ไหมจ๊ะสวยๆแบบนี้
เราไปจากตรงนี้กันเถอะพี่ลิน
โอ้โห
ทำท่ารังเกียจขนาดนี้แสดงว่าไม่เคยลองของดีใช่ไหมจ๊ะ น้องจ๊ะ
ถ้าได้ลิ้มลองพวกพี่สองคนนะจะได้รู้ว่ามันสนุก ลามกลามกอะไรนี่พี่อ่ะพูดด้วยดีๆเลยนะน้อง
แบบนี้ก็ไม่ต้องทะนุถนอมกันแล้วไอ้แซมลุย
พี่เถอะ พี่พาไปที่สวรรค์ กำนันเสือ
กำนันเสือมาทางไหนใส่หัวกลับไปทางนั้นเลยไอ้แสนไอ้แสบ
ใจเย็นๆก่อนนะจ๊ะกำนันเสือ
ใช่ใช่กำนันวางปืนโกงก่อนได้ไหมครับ
แต่ ไปกันเถอะ
ไปเลย
ไม่เป็นไรใช่ไหมคะน้อง
นี่ พวกมันไม่ได้ทำให้น้องเจ็บตัวใช่ไหมคะ
ไม่เจ็บค่ะ
ไม่เป็นไรก็ดีแล้วค่ะ
ขอบคุณพี่ๆมากเลยนะคะ
คราวหน้าคราวหลังก็ระวังตัวกันหน่อยนะ ถ้าพวกพี่ไม่ผ่านมาทางนี้พวกน้องๆอาจจะเป็นอันตรายได้
ดูจากการแต่งตัวแล้วก็ท่าทางเนี่ยน่าจะไม่ใช่คนที่นี่นะคะพี่กำนันใช่ไหมคะน้อง
จะว่าไม่ใช่ก็ไม่ใช่ค่ะ
แต่จะว่าใช่ก็ถือว่าใช่นะคะ คือเราอะเกิดที่นี่ค่ะแต่ว่าไปโตที่กรุงเทพเพราะว่า พ่อกับแม่เลิกกันนะคะ
ใช่ค่ะคุณแม่พาพวกเราไปกรุงเทพตั้งแต่เด็กๆแต่พ่อกำนันเราอยู่ที่นี่เราเลยมาเยี่ยมค่ะ
พ่อกำนัน
พ่อของพวกเราอะค่ะเป็นกำนันอยู่ที่ตำบลดอนละทม
พวกพี่ๆพอจะรู้จักไหมคะ กำนันช้างนะคะ
เราสองคนนี่ยังไงเกิดเรื่องขนาดนี้ทำไมไม่บอกแม่
ลัดดาเธอจะดุลูกทำไมถ้าเธอไม่ปล่อยลูกทิ้งไว้ที่ตลาดเรื่องแบบนี้คงไม่เกิดขึ้น
กำนัน เรื่องภายในครอบครัว ไม่ต้องพูดให้คนอื่นฟัง
คุณพ่ออย่าโมโหคุณแม่เลยนะคะ
คุณแม่สั่งให้พวกเรารอที่หน้าตลาดค่ะแต่พวกเราไม่เชื่อฟังเองค่ะ
แต่เพราะเรื่องนี้ทำให้เราเจอพี่สาวที่แสนดีทั้ง3คนเลยค่ะ
ลลินลดา เราสามคนมีเรื่องต้องคุยกันตามแม่มา
อาช้างครับ ดูท่าเมียเก่าอาช้างเนี่ยจะโกรธมากนะครับ
น่าจะโกรธเพราะเสียหน้านะ
เสียหน้าอะไรวะ
ก็เมียกำนันตั้งใจพาลลินดามาขิงไสยมนต์นะสิ
ใช่แต่สุดท้ายก็หน้าแตกไม่ได้เป็นแบบที่คิด
ทำไมผู้หญิงต้องคิดอะไรซับซ้อนขนาดนั้นนะครับไม่เข้าใจ